สวัสดี เอฟ ซี เซียนอีสานทุกท่านครับผมลุงเขียวครับมื้อนี้ก็มาคือเก่าหยามเก่าแล้ว สิมาโจมป่า หากกล้วยปลาหมูถอดคือเก่ากะไปเบิ่งกันครับผมสิมานบ่ถ้าผมกำลังยกครับผม
ร้านได้
เออเบิ่งแน่แต่ละบาทป้าตัวงามแต่เบิ่งแน่
ยังหน่อยได้มันได้หลายกว่านี้ที่เรา
แม่นบ่
อยู่เนี่ย
โอ้เบิ่งแน่เอาเอา นี่ของยายดำตักเอาเลยยายดำจั่ว
ว้ายายดำส่งหอดกรุงเทพได้ฟอด
<laughs> ใส่ยายดำมันของเจ้า
นี่แหละยุคูนี่แหละ
โอ้เบิ่งแน่พี่น้อง
เออ
เบิ่งแน่ผู้ตักกันนี่ เอาบาดนี้ของลุงเขียวโสขึ้นบาดนี้ละบาดเบิ่งน้ำกันครับผมบัด เอา มาทางนี้
ไม่เพ่งเราปลารสดีโว้
ยกเบิ่งกันนะนี่คือของกันกันบ่เบิ่งลงเลยขวดสิฮะนี่
จวดจวด
โอ้ยบ่มี
ยุ้ย มันเป็นกลมๆมันบ่เป็น
แล้วก็ขอผมขอ
บ่เขาบ่เขาลงไหมลงไหม
ไปเงี้ย
บ่ลงเลยขวดบ่
ไปไปเงี้ยนั่น
โอ้ยแซงเลยล่ะ
ไปเงี้ย
แซง
เดี๋ยวต้องทายแจกกัน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหลายตัวนี้ ประกอบแก้ได้ประกอบตัว
อยู่ในหู
ปลา มุกหมุนกันเดี๋ยวข่อยเข้าไปด้วยนี่ละ อยู่อยู่ได้อยู่
ส่วนมาก ทุกปีมาท่านมาสุดท้าย
ลูกข่อยตักปลาหางกล้วยได้เนี่ย แม่สิไปเอาอันนกไม้มาจ้ะ
โอ้ไปตะมันอยู่ก้อนหินนี่พี่น้องเอ้ย ต้องเป็นปลาของก้อนหินนี่มันก็สุดยอดตัวนี่
เออมันก็สุดยอด
เออ
ใหญ่
เออ
ถามว่าหน่อยตีจ่าลงน้ำ
ก้อนหินก้อนหิน อ๋อ เบิ่งเบิ่งคือของเพิ่นบ่ ของเพิ่นบ่หันแต่เป็นโล
โอ้เทถิ่มหมดแล้วมันเทถิ่มหมดแล้ว มันหลายหลายหลายเทถิ่มหมดแล้ว
ของยี่สิบโลคนตัวนี้ก้อนหิน
ต้นก้อนหินน่ะ
ของตรวจเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ลงเห็นบ่ลงสี เห็นว่าของยูทูบตัว ที่บอกรู้ว่าตาเอาเลย ลมพัดบอก
เริ่มพันเหรอ หน่อยหมด แต่มันหน่อยพอ ไปยังอีก ยังมาทำไม
สำนีก็ ดีคือกันเอาหลายสูเอาหลายสูเอาหลายสู
ได้บ่ล่ะจ้ะ
ผู้มันกับมันครับผู้มันเดียวแต่ดวงไผดวงมันดอกแนวมูนี่
บอกภาษาใส่น้ำ
มันสิบ่ได้เอาข้าวสารมันสิบ่ได้เอาเงี้ยใส่ความคือเพิ่นว่าติ ใส่ก้อนเดียวกันนะใส่สองก้อนนั่นโพดบ่
อือฮึเอา มันไผมันมัน
ตัวนี้มันแบบ
มันม่อนนี้ไปโดนครับ
ให้เดี๋ยวว่าอยู่ห่มแม่นบ่หัวหน้า
แต่มันว่าได้ยุโหนี่ไปแล้วเนี่ย
<laughs>
ผมดีปะเนี่ยผมไม่วะ
สู้ได้หมดมือแม่นบ่ ใส่ว่าอยู่ห่มสู้ได้หมดมือ
ปลากินมากินสร้างมัน
อือ
ของอีหลีอ่ะ
จะอยู่บ้านนี่บ่
บ่ครับ
เอ๊ะ
ถึงไหมถึงไหม
เอ๊ะ ของ
โอ้ป่านนี้ก็ใครอยู่ดิบาทละสำเนียงน้อยๆนี่เนาะ นี่ ปลาห้ากล้วย
โอ้ยคุณนายหำสิแหละ
ห้วย ฟังแตะว่าคักบ่ฮักกว่านี้เขียนอันตั้นพู้นแล้ว
เวลากินแทน
พยายามมันจะไปจะมาเสาคือเขียนแต่สิวัน เห็นนะ
เก็บมือเลยลูกถุงมือบ่ใส่อะ
ลองเบิ่งแล้ว
คือถุงมือเขาว่าเขาขายห้าร้อยเขาขายสามร้อย
ค่ะมัน
ไอ้ว่าสันทัดบ่ มันก็เข้านี่ ใหญ่โพด
เอาลงรถลงรถ เดี๋ยวกับพัดไปดอกทางว่ามัน แรงนะทวง
เออบ่บ่ต้องดอกมายัง
ว่ากันมันปิว
อยู่ข้างล่างอย่างนี้
เอาพอตัด
ตัดนี่ไปเออ โอ้ยเราตัดเอาทางนี่เราเอาทางด่านของทางปาก อ่า โอ้ทางด่านนี่ตัดงาน
แม่มึงบาดเนี่ย
เออเดี๋ยวก็ต่างอยู่เนาะ
ก้อนหินตัวเนี่ย โอ้เป็นสีคือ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 พี่น้อง ปลาหมูปลาหมู
ปากฮัลโหล
โอ้ต้องเอาเข้าไปเออต้องเก็บออก
โอ้ ปวดเดี๋ยวมันเลย
เดี๋ยวมันเก็บออกที่หลังเขา
เอียงนั่นเอียงยัง
ทางเป้าบน
เบิ่งแบบนี้ครับผม สุดสุดอลังการงานสร้าง คุณนะ งามบ่
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
สุดอลังการงานสร้าง
ที่ช่องไหนครับผมอยู่ไปติดตาม
เซียนอีสานครับผม
เสียงอีสาน
ครับ เป็นประธานโดนดอก
ติดตาม
คนติดตามก็จะ หมื่นสองหมื่นครับผม
เคยเคยไปเบิ่งอยู่นะว่ามันเคยไปเบิ่งอยู่เสียงอีสาน
เบิ่งพี่น้องลงอีก
อันนี้เสียงอีสานครับผม เยี่ยมนะ
กุญแจรถที่ไหนก่อน
นี่เนาะไฟนี่เนาะ
ยกขึ้นครับผมคุณล่ะ
มี
นี
นบาด่
บาทเนี่ย
ผมยกได้แต่พอยกบ่ได้
ตั้งคุณกับตั้งคุณ แต่ว่าใครกับหมายคนพอว่ะ เบิ่งไง
เวียงเขามาให้มันหน่อยจอดมันเวียงไปทางเดียว
พอโนถือเกียร
แต่ละบาทไหม
เออถอยไป
เฮ้ยตักเอาวันดิจะพอ
ถอยไปถอยไป
ผู้หลวงผู้ยก
ถอยไปซะ
ลูกผู้ยกพรผู้เปิดพรผู้จับไปลูกล่มผัดปิวมา เอา ตรงนี้ครับผม คุณนะแต่ละบาทนี่นี่
เท่กันเลยจ้ะ
เอา บาทนี่สิเบิ้งของ เอาตั้งผมกับจวดจงย่างคุณน่ะ
แม่นบอกกอกว่านั่น
มีทางไตก็คือกันบาทนี่
ว่าอย่าไปสนใจก็บอกกอกเถอะ
คุณน่ะ
โอ้มันนี่มัน
โอ้
เขากองไว้แล้ว
เอากองไว้แล้ว อยากได้ไปต่อยเอาเลยงามว่าบ่อึด
ตามไปเลย อ๋อ
ดูห่วงยังภาษาปลาทั้งนี้
ตรงไหนเนาะเนาะ
ห่วงปลาหลายๆอ่ะ
โอ้ยยายแกงคือเฮ็ดดีเด้อวะ
แม่จะเห็นน้ำเล่าสิ
บ่บ่บ่
มันยังเป็น ยังเป็นอยู่วะ
ถือสุคนแหละ แต่ว่าของมันของมันบ่มีตรงว่ะ
ว่าเด็กตัวใหญ่
พูดอ่ะเห็นบ่พูดอ่ะ
มันถือขี้หินเอามัดข้างนอกเอาเป็น
<laughs> บ่
ว่าได้แผนใหม่หรอเพื่อน แผนนี้ว่าได้แล้ว
เขาบอกว่า สดส่วนเลยนะ
ก่อนสิ
เอาเอาขึ้นมา
บ่บ่ลง
โอ้ยซ้ำนั่นก็พอแล้ว
หลายเยอะ
โอ้โจกนึงก็ได้
เรื่องนี้บ่โตบอกกันน่ะ
ไปบอกเจ้าสูง เจ้ายับเลย
หัวตัวเนาะ
หิวเขาไป
หัว
หิวเขาไป
หิวเร็ว
หิวเลย หิว
เป็นว่าลมตีออกมาจากบ้าน
เอ้าเอ้า
เป็นว่าลมตีออกมาจาก
เออก็เดียวตัวได้โตงามตัว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งบัดนี้
เอ้ยตัวงามได้ตัว
พ่อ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 
เบิ่งเลย
บ่ไหวก็สร้างบ่ไหวก็สร้าง
ปีกายของเรามาเฮ็ดตีแต่ปีนี้บ่ได้เฮ็ดนะ
แม่นบ่
แม่น
ปลา
เออเดี๋ยวจะพาถึงอะไร
โอ้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วนี่เนาะ
แม่นเออ เดี๋ยวเราจะมากินแผนไหม
แม่นแม่นครับผม เบิ่งเลย
เดี๋ยวดึงไว้ดึงไว้
โอ้ละละดึงอยู่นี่นะ
เบิ่งเลย ปลาหักกล้วยครับผม
แล้วก็ไปกันกูแล้ว
พูดนะ
กูตามกูอ่ะ
เอาไปไป
เฮ้ย พวกยังปลามัน
เฮ็ดหยังอีกเฮ็ดหยังอีก
ไป
โอ้โหดูดีกว่า
ได้คลิป นะ
หนีหนีหนีไปหนี
ครับ
ไว้
โอ้ แม่ง
ปลาหักกล้วยปลากล้วยหัวหน้า
หมดแล้ว
นั่นละเลยดึง
ได้ไม่ได้ คือจะลงแบบเดิมเลย ร้อยบาท
ฟองน้ำมัน มาข้างนอกแหม
บ่บ่มันบ่นั่นมันข้างนอกมันสั่น มาตรงเดียว
อย่าไปของอย่าไปของข้างนอก
ข้าวตักบ่เป็นนี่
เออตอนนี้ก็เฮ็ดเอาละเฮา อืม มาคือเก่าละทางของมัน ให้มันไปโลด
เอากล้องไปใส่แหละโอ้พุ่น
คุณ
กำลังสิร้อนบายดาดอยู่น้องพ่นตั้งกล้องไว้
นี่ครับผม
แล้วฟังแล้ว
ลงเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เทละผักเปียกออกก่อน พุ่นนะ พุ่นนะ นะครับ
โอ้ยกระเป๋า
พุ่นนะ ปลาหมูปลาหากล้วย
วันที่สองนาที เป็นชั่วโมงเหรอแม่ของว่าเก้าถึง
นะครับผม บาทคือเก่า
เห็นข้าวมือน้องนั่นมัน ตีขวดน้ำน้องนั่นนะ ตีเวทปรากฏ ว่าท่านไหนครับมัน มือเศร้าแม่ที่ฉันยางไปแม่เขานางเหรียญอยู่ข้างฟัง ข้างหน้า
ตัวตัว เมียงบาดเนี่ย
จ้าจัดเนาะ ห้ากล้วยสองกล้วยวะ
วาดวันนี้บอกหลายเลย
ไปเอารถมันว่า
เดี๋ยวมันลงดีแล้วมันเนี่ย
เบื้องบัดนี้ครับผม
โอ้ย
เบิ่งเนี่ยตุ่มเข้ามาตุ่มเข้ามา
เด้อ
อยู่นี่ในเราจะสองโลบานนี่พูดนะ เอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆถิ่มลง
ว่าจ้ะ
นี่จะบาป
ปิว
ท่านนั่นคือเรื่องนี้มี
ปลาหักกล้วยอ่อยต่อยเลยเบิ่งเนี่ยบานนี่ แล้วเจ๊ดำโจโจโจเงี้ยยังเจ๊ดำเนี่ย
จังหวะเราใส่เงี้ยความเนี่ย
เนี่ยก่อนที่เห็น
โก้จอดใส่ก้อนหินตีนี่
เออ
เราใส่เงี้ยความ
พูดไปพูดไปพูดไปก็เจ้าเบิ้งแม่
โอ้ มันแมนอยู่ ของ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 เจ้านี่มันเป็นสี่เหลี่ยมของข่อยมันเป็นม้วนหมิงคิงเนาะ
ได้บ่หมาน
โอ้ เออห่วยหมานอยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ยว่าต้องของของคืนบ่หมานวะนี่แม่หมานอยู่หมานอยู่
จะป่ายัง
เอานี่ครับผม
เดี๋ยวคอยเท่เลย
โอ้มันจะสื่อถุงมือตัวนี้มันสิไว้เนี่ย
สามตับคุณเลย
ฟาดโอ้โห ถือตะเพิ่นสิว่าเขาถือตัวก้อนหินนี่
เอาตังค์ยังบอกอยู่ลูกตังค์ยังบอก
หนึ่ง ก้อนหิน
เอาหมดเอาหมด เออ
ปลาหมูคือบ่กินเม็ดว่าปลาหมู
นี่พี่น้อง ได้ระบาดไหมงามคัก พูดนะ อือ พูดนะได้ระบาด คนในบาทละโลห้าบาทละครึ่ง โลก็ได้ ตามครับผม แล้วเทียได้สองโบกสามโบก
นั่นเกี่ยวนึงเลย เกี่ยวทักเกี่ยวน้ำ
นะ
น้ำหวานเด้อ
เออนั่น กวางไฟ
ตักเปลือกเปลือกตักยังไง อันนี้ไก่เต็มแล้วไก่เต็มแล้วโอ้นี่เพิ่นสั่งบ่
อืม
โอ้นี่เพิ่นสั่งมื้อนี้ได้ว่าท่านได้หลายมื้อนี้ว่าท่านได้พันหา นี่ครับผม
เอานี่ไปให้ยาย
ของลูกเขียว นี่ครับผมได้ว่าท่านได้หลายได้ซ้ำนี่ละ
ที่เขา
นี่ นี่ก็ว่าท่านได้ยกปล่อยกับสิยกอีกก็สิหาไปเรื่อย อันนี้เบิ่ง บรรยากาศ ครับผม ก็ฝากเป็นใจครับ
โอ้ บอกแล้วเรากูเมากันละ
เซียนอีสานนำ
กูมาแล้วต้องเล่าแล้ว
ว่า
บอก
ลุงเขียวสิพาพี่พาน้องหายังไงยังไงพี่น้องเบิ่งหายังไงพี่น้องส้มกัน
ไอ้นี่เมียงม่วง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำ
ขึ้นหลายเลยสิบตัว
ก็สำหรับเอฟ ซี ท่านใดที่เขามาเบิ่ง คลิปนี้แล้วก็ขอให้ อยู่ดีมีแห้งแล้วนะรวยทุกผู้ทุกคนเจ็บใจได้ความไข่จะมี สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม